เว็บไซต์การแข่งขันอย่างเป็นทางการของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกได้สรุปสถิติตลอดการแข่งขันทั้งสามสนามของปีนี้ก่อนที่ผลปรากฏว่าในตำแหน่งมือมือเซต best setter กัปตันทีมชาติไทยทำผลงานได้เป็นอันดับหนึ่งและถือเป็นผู้เล่นจากชาติเอเชียเพียงรายเดียวที่คว้าอันดับหนึ่งจากทุกสถิติ ซึ่งมือเซตสาวไทยวัย ยี่สิบเก้า ปีมีสถิติเซตบอลสำเร็จทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งคิดเป็น สี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งนอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยเซตประสบความสำเร็จต่อเกมสูงถึง สามสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากที่สุดในบรรดามือเซตจากทั่วโลก สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเก็บไปได้ถึง สิบห้า คะแนนจากผลงานชนะ ห้า นัดแพ้ เจ็ด จบอันดับ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีมทำให้สร้างประวัติศาสตร์คว้าสิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรก เว็บไซต์การแข่งขันอย่างเป็นทางการของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกได้สรุปสถิติตลอดการแข่งขันทั้งสามสนามของปีนี้ก่อนที่ผลปรากฏว่าในตำแหน่งมือมือเซต best setter กัปตันทีมชาติไทยทำผลงานได้เป็นอันดับหนึ่งและถือเป็นผู้เล่นจากชาติเอเชียเพียงรายเดียวที่คว้าอันดับหนึ่งจากทุกสถิติ ซึ่งมือเซตสาวไทยวัย ยี่สิบเก้า ปีมีสถิติเซตบอลสำเร็จทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งคิดเป็น สี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งนอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยเซตประสบความสำเร็จต่อเกมสูงถึง สามสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากที่สุดในบรรดามือเซตจากทั่วโลก สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเก็บไปได้ถึง สิบห้า คะแนนจากผลงานชนะ ห้า นัดแพ้ เจ็ด จบอันดับ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีมทำให้สร้างประวัติศาสตร์คว้าสิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรก เว็บไซต์การแข่งขันอย่างเป็นทางการของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกได้สรุปสถิติตลอดการแข่งขันทั้งสามสนามของปีนี้ก่อนที่ผลปรากฏว่าในตำแหน่งมือมือเซต best setter กัปตันทีมชาติไทยทำผลงานได้เป็นอันดับหนึ่งและถือเป็นผู้เล่นจากชาติเอเชียเพียงรายเดียวที่คว้าอันดับหนึ่งจากทุกสถิติ ซึ่งมือเซตสาวไทยวัย ยี่สิบเก้า ปีมีสถิติเซตบอลสำเร็จทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งคิดเป็น สี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งนอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยเซตประสบความสำเร็จต่อเกมสูงถึง สามสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากที่สุดในบรรดามือเซตจากทั่วโลก สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเก็บไปได้ถึง สิบห้า คะแนนจากผลงานชนะ ห้า นัดแพ้ เจ็ด จบอันดับ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีมทำให้สร้างประวัติศาสตร์คว้าสิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรก